สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับ
วันนี้ผมก็จะมาสอน ใช้ คำสั่งไอ้ plugin supply นะครับ แบบของไม่จำกัดนะฮะ
อะไรหรือ
ครับ สักครู่นะฮะอันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ ใช่เปล่านะเดี๋ยว384นะฮะ
อุ้ยกดคนกดหลงผมหวงไปกดอ่ะ อันเนี้ย
ลิงก์โหลดก็อยู่ข้างใต้ description เช่นเดิมนะครับ
อ่ะหยอหยอหยอ
ถ้าคุณไม่ช่วยนี่เดี๋ยวผมจะแบนคุณนะฮะ
อือหือแบนดี
ทับ BAN นะครับ 1 2 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3ครับ ไม่ได้แบนนะฮะแค่คลิกครับ ตรงนี้ ก็ได้นะฮะ
ว่ะออกเซิร์ฟแล้วไม่เล่นแล้ว
ใจร้าย เข้ามานะ
เออเดี๋ยวเข้าไปแปลงไฟก่อน
แปลงอะไร นะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ